ครับสวัสดีพี่น้องแฟน หมอลำทาง YouTube ทุกคน ที่ให้การติดตามโอฬารน้อยและ กดไลค์กดแชร์ให้ทุกผู้ทุกคนด้วยครับเด้อ มื้อนี้โอฬารน้อย อารมณ์ดี กำลังสิอารมณ์ดีพี่น้องอารมณ์ดีมาแล้วตั้งใจว่า สิมา ลำอัด YouTube ให้พี่น้องฟังอีกจักก่อนว่าซั่น กำลังสิเปิด ไมค์ขึ้นพอดี เสียงประตูดังนำก้องก้องก๊อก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 เข้าพี่น้อง ก็เลยไปเปิดเบิ่ง โอ้ย หมอลำคนจนเป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง ไปเช่าบ้านเขาเจ้าอยู่เขาบ้านเขาเจ้าก็ห่างๆนั่นล่ะ ประตูเหล็กอะน้ำท่วมตั้งแต่ปีห้าสี่ ผุพังมาแล้วผมก็เลยเอา เหล็กไปเชื่อม ซ้ายขวาไว้เพื่อว่าบ่ให้มันขาด ผมย้ายออก เมื่อวันที่หนึ่งที่ผ่านมาเนาะ ผม ก็ออกมา เขาก็ไปถ่ายรูปว่าผมเฮ็ดประตูเหล็กเขาขาดเขาพัง เขาให้ผมไปสร้างให้ใหม่ซ่อมให้ใหม่ ผมก็บ่มีปัญญาแล้วพี่น้อง ก็ยอมให้ เสียค่าปรับให้ตำรวจไป หนึ่งพันบาท หมอลำคนจนพี่น้อง ทำมาหากิน ต้องเช่าที่เพิ่นค้าขาย ไปลำ ก็บ่มีงานลำ โควิดเฮ็ดงาน ถ้าโควิดหายไปก็ คือสิพอได้อยากได้กินอยู่พี่น้อง ทำมาหากินทุกอันทุกอย่างเนาะ ลำบาก อารมณ์ดีๆว่าสิร้องเพลงว่าสิลำ มื้อนี้ก็สิกลายเป็นรำ สิฟ้อนแก้ แก้บน ให้ พี่น้องเบิ่ง บนชีวิตเจ้าของน่ะมันคืออาภัพแท้ๆเอออยู่ๆก็ได้เสียเงินอยู่ๆก็มีแต่เรื่องแต่ราวเนาะ หมอลำคนจนพี่น้อง มาแก้บนให้ ชีวิตมีแต่ความรุ่งเรืองขึ้นพี่น้อง ถึงร่างกายมันสิทุกข์ แต่เฮาก็ต้องทำให้ใจมันมีความสุข แค่นี้ก็พอ ชีวิตของโอฬารน้อย ขอให้แฟนเพลงแฟนหมอลำเมตตาสงสาร กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณ ครับผม พี่น้อง อายุหลายแล้วก็ ฟ้อนแล้วก็เมื่อยเอ้าลำต่อ ชีวิตหมอลำมีกรรมหรือไร บางครั้งร้องไห้ บางใจสำราญอยู่หน้าเวทีทำตีหน้าบ้านอยู่หลังนางอ่านหัวใจแฟนเพลงจะทำไงเล่าให้ใครเขาชมชื่นเราคงยิ้มระรื่นแฟนชมว่าเก่งแฟนแฟนเมตตา ว่าเป็นกันเองผมยิ่งวันเกรงไม่เคยลืมตนอยู่หน้าเวที คนมีลายแบบบางคนพูดแสบด่าว่าสับสนการลำเดินกลองหยุดก่อนหน้ามนห่วงแล้วผู้คน เข้าเรื่องเสียที พอลำเป็นเรื่องพอเสียงเพลงน้อยพูดจาบ่อยๆด่าว่าเสียดสี เหมือนไม่มีใจ บางไรชีวิตโอ้ชีวิตนี้บางครั้งแสนสิ่งมีวงการมารยายหา ทบทวนหลายอย่างบางถูกข่มเหงจะทำไรกิน ถ้าสิ้นเสียงเพลงการงานไม่เก่งไร ปริญญา คิดถึงคนดีก็ยังมีอยู่มากแฟนลำลายหลากยังปรารถนา มีผู้จัดการให้ความเมตตาไม่เคยดุด่ายามเงินไม่ดี คงไม่มีใคร ไม่อยากดังโลกชื่อเสียงติดโป ก็คงสุขีที่ความสามารถของคนมันมีที่ดวงราศี ชะตาพาไปคิดอยากมีรักยิ่งหนักใจแย่ เออ เออ คิดอยากมีรักยิ่งหนักใจแย่ สาวใดไม่แล จะแก้ไข เป็นคนขายเสียง เสียงกับโอยภัย ขึ้นเหนือล่องใต้ ต้องไปแรมร้อนเหมือนนกขมิ้นหากินไกลเขตมีใครสมเพชคิดจะรวมหมอนเลือกศิลปินไม่สิ้นอาทร ยามใดทุกข์ร้อนจะช่วยผ่อนคลายจงเห็นใจเธอเกิดมาลำบากด้วยใจที่อยากยอมแฟนทั้งหลายขับกล่อมน้องนำแฟนลำชายชีวิตบั้นปลายยังดูมืดมน วันนี้มีเสียงขายเลี้ยงชีวา อีกวันข้างหน้า ยังดูสับสนเห็นใจแฟนจ้า เกิดมามันจน คงได้กุศล ช่วยชีวิตโอ รา